ฉันอยากตาย
เสด็จพ่อกลับไปเถอะเพคะ
ระวังระวัง
พี่ฆ่าฉันเถอะฉันอยากตาย
บอกพ่อกลับไป พ่อกลับไป
บอกอยู่เนี่ย
พี่ฉันอยากตาย
เฮ้ย
เขาไม่กลับมา
โหดื้อด้วย
เฮ้ย ฉันอยากได้ตังค์ฉันคืน
เฮ้ยยอดช่วยเพื่อนก่อน
ฝ่าบาทดูแล้วไม่รอดแน่เลยสนธยา
เอาไงดี
ขโมย
กระดวงใจพี่ยะค่ะ
พี่ฆ่าฉันเถอะ
ทุกคนฟังคำเราให้ดี
อย่าปล่อยเขาไปได้ไหมฆ่าฉันคนเดียวพอ
หากใครช่วยพวกเรากับสุโขทัยได้กลับไปถึงสุโขทัยเดี๋ยวให้แต่งงานกับดวงใจ
บอกแสดงไม่ยังไงไอ้ยอดเอาดาบมา
อะไรวะ
เฮ้ยระวังตัวด้วย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เห็นไม่เกรงใจผ้าที่คอเลย โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ระวังตัวสนธยา
พ่อ กลับไปเถอะเพคะ
บอกพ่อกลับไปไล่พ่อไป
บอกอยู่เนี่ย
โอ้ดื้อมาก
เฮ้ยร้องก่อนผิดร้องก่อน
โอ้โห
ร้อง
อย่าลื่น
เอา
มันมัวแต่นั่งยำอยู่สิ
เฮ้ย
ฮะ
ระวังตัวไอ้นี่มันขับรถชนหมาสองรอบแล้ว อุ้ย
เฮ้ย
เตะยอดหน้าแม่ง
แล้วดื้อซะด้วย
ฝ่าบาท ฝ่าบาทไม่ต้องถึงมือฝ่าบาทหรอกพี่เดี๋ยวก้าวหม่อมจัดการเองมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> มา
เอานี่เขามั่นใจมาจากไหนเนี่ย
ไม่ไปเว้ย
เฮ้ยสนธยาไม่ต้อง
ไปดีกว่า
โหถ้าไม่ไปแล้วเราถีบเอง
ตายใจเด็ก
เด็กอะไรเนี่ย
ตายใจเด็กคนเนี้ย
เสด็จพ่อ
เข้ามา
กลับไปเถอะ
ยืนหัวเราะคนเดียวอยู่ได้ดิ
อ้าว
น่ากลัวว่ะ เข้ามา
นี่ถามจริงๆไอ้ควันที่ปล่อยเนี่ยมีมันเป็นกลิ่น
เขา
เอา
กัญชาเหรอ
เอ้
ระวังตัวนะสนธยา
ย เอ้ย
อ้าวไม่น่าไปฆ่ามาเลยมันหมดตัวเดี๋ยวมันก็ไปดูดกัญชาหรอก
เฮ้ย
เฮ้ยกินน้ำชา
ดูดกัญชา
กินน้ำชา
นี่ บ้านมันเป็นคนจีนเหรอจีบน้ำชาอยู่นะ
ดูดกัน เออ
เฮ้ยไอ้คนเดินเข้ามา
เฮ้ยใครอ่ะ
ใคร
เนี่ย
เฮ้ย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 
เอาแล้ว
ไอ้ยืดเดี๋ยว
จำกันไม่ได้ซะแล้วครับ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เอาเฮ้ย
เอ้ย
โอ้ยแม่
อยู่
สุดยอดเลย
นี่เขาท่า แป๊บ
เฮ้ย
แป๊บ
อะไรเนี่ย
แป๊บ
โอ้โห
นี่ ไอ้พวกแสนหวีถ้ามึงแน่จริงเก่งจริงแล้วก็ ยกพวกกลับมาอีกที่ว่ากลับมาเลยแป๊บ แป๊บแป๊บ แป๊บ
คึกเหลือเกิน เมื่อกี้ยังไว้หงอยอยู่ตอนนี้คึก แอบไปดูดหมาที่ไหนมาละมึงอะเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มี
เป็นอะไรแน่
เป็นไรพระองค์ท่านยังไงเมื่อกี้พระองค์ท่านทรงตรัสว่า
เมื่อกี้บอกว่าหากใครช่วยพวกเรากลับสุโขทัยได้เดี๋ยวกลับไปถึงสุโขทัยใช่ไหมให้แต่งงานกับดวงใจ
แป๊บ ไอ้ชาติแสงหวีมึงรู้จักคุณสนธยาน้อยไปซะแล้ว
ดีดเหลือเกิน แล้วพระองค์พูดจริงหรือพูดเล่นพระเจ้าค่ะ
ไม่ใช่
อ๋อ เราพูดเล่น
ไม่ใช่ได้แต่
เขาพูดเล่นหรอก เขาพูดเล่น
เฮ้ย มันเปลี่ยนไวจัง
เจอตัวจะสับแม่งไงเดี๋ยวก่อน ใครปล่อยหนูขึ้นมาลงลิเกเนี่ย
ใช่ป่ะเนี่ย อะไร มึงตกใจอะไรเนี่ย
เฮ้ย มึงฟังกูหนา นี่มึงแล้วมึงดูกิริยากูด้วยว่ากูรำคาญ มึงเป็นคนร้องไห้นะรำคาญน่ะ
กูเสียใจอะ
โอ้เสียใจโอ้
โอ้โห เป็นอะไรเนี่ย
กูอยากตายวะ
มันเสียใจ งานมันเสียใจเลยโอ้
โหสนธยาแค่ลองใจเฉยๆที่พูดทุกคำมาพูดความจริง
โห
แป๊บ ไอ้ชาติแสงหวี
อุ้ย
ถ้ามึงกลับมามึงเจอลูกถีบขาคู่กูแน่
ยังไง ตัวแรงต้องแต่งตัวแรงต้องแต่งตัวแรงต้องแต่ง
เฮ้ยเฮ้ย จะขี่ม้าไปไหนอ่ะ
มันดีดเหลือเกินมาตัวเนี้ย
เออของดีต้องดีดอยู่แล้ว
นี่ถ้าพรุ่งนี้เล่นอีกกูต้องตีลังกาแล้ว องค์ราชบุตร
พูดจริง
จะบอกฉันได้แต่งกับดวงใจ
เรารู้แล้วว่าดวงใจกับสนธยาเป็นคนรักกัน
เอาถ้าราชบุตรรู้ได้ยังไงล่ะพี่ยักษ์ว่ากระหม่อมฉันกับดวงใจ
ก็ เราแอบดูรูปถ่ายอ่ะ
ฮะ แอบดูรูปถ่าย
ใช่
เอา เดี๋ยวกรรมก็ตามทันหรอกพี่ยักษ์ค่ะ
ตามทันยังไงอะ
ยังไง
เดี๋ยวเมียก็แอบดูโทรศัพท์บ้างหรอก
ไป
ไม่แอบดูไม่ได้หรอกเพราะว่านอนหลับไปแล้ว
โอ้ นอนเกาพุงแล้ว
กลับเมืองไป